พระพุทธนิมิตพิชิตโรคา วัดสามกอ
วัดสามกอแห่งนี้เป็นวัดที่มีความเก่าแก่วัดหนึ่งของอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยจากหลักฐานที่มีการขุดค้นพบในสมัยหลัง ก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าวัดนี้ถูกสร้างมานานกว่า สามร้อย ปี อยู่ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ
วัดนี้เดิมชื่อว่าวัดช่อกามา ตั้งอยู่ริมถนนปากน้ำคลองขนมจีน แต่ลำน้ำเกิดตื้นเขินขึ้น จึงมีการย้ายวัดไปอีกบริเวณหนึ่ง และเมื่อสร้างวัดสำเร็จแล้ว ทางวัดได้ปลูกต้นโพไว้ริมคลองหนึ่งต้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของวัด และได้เปลี่ยนชื่อวัดใหม่ว่า วัดโพลังกาค่ะ
ต่อมาเส้นทางลำน้ำสัญจรของวัดเกิดตื้นเขินขึ้นอีกครั้ง จึงได้มีการย้ายวัดไปสร้างใหม่บริเวณใกล้แม่น้ำน้อย โดยการย้ายครั้งนี้ห่างจากที่เดิมประมาณ สาม เส้นเศษ และมีการก่อสร้างถึง สาม ครั้ง จึงได้เรียกว่าวัดสามก่อ แต่ต่อมาก็เรียกเพี้ยนกันจนกลายเป็นวัดสามกอดังในปัจจุบันค่ะ
นอกจากประวัติอันยาวนานที่เกี่ยวกับการสร้างวัดแล้วนะคะ เมื่อหลายสิบปีก่อน ก็ยังมีเรื่องราวของเสือดอกรัก เสือแย้มโละ และเสือขันลาว สามโจรที่ออกปล้นชิงทรัพย์ชาวบ้าน จนสุดท้ายถูกทางการจับกุม และนำเอาตัวมาประหารชีวิตที่บริเวณวัดสามกอแห่งนี้ค่ะ ในครั้งนั้น หลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค ก็ได้มาเทศให้ทั้งสามโจรฟังเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตอีกด้วยค่ะ
พระพุทธรูปองค์สำคัญของวัดแห่งนี้ นอกจากจะมีพระพุทธชินราชองค์ที่สามของไทยประดิษฐานอยู่แล้ว ผู้คนก็มักจะนิยมมากราบไหว้พระพุทธรูปองค์สำคัญอีกองค์หนึ่ง นั่นก็คือหลวงพ่อโตองค์นี้ค่ะ พระพุทธนิมิตพิชิตโรคา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดสามกอที่ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
พระพุทธนิมิตพิชิตโรคา ประดิษฐานอยู่ที่วัดสามกอ ตำบลสามกอ อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ